ตอนนี้อยู่กับช่อง เด็กวัดอารามบอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เราจะไปทำคลิป รีวิวหล่อเทียนเข้าพรรษานะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะไปทำคลิปรีวิว
Okay.
เดี๋ยวเราจะไป เติมกำลังด้วยโรตีของป้าก่อนนะครับ ตามมาเลย
Okay.
ได้แล้วใช่ไหมครับ อะไรนะ จะไปแล้ว ป้าคิดว่าโรตีป้าอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเราจะไป รีวิวกัน ตามมาเลย อันนี้นะครับ ถือ อันนี้จะเป็นที่ทำบุญนะครับ ก็ถ้าใครมาวัดมัชฌันติการามเขตบางซื่อ ก็สามารถเอาเงินมาหยอดที่ตู้บริจาคนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หยอดเลยครับ
เดี๋ยวตรงไหนครับ
หยอดใส่นี่ครับ อย่าเพิ่ง ไม่ใช่แบบนี้ กางเงินออกก่อน
อืม อ๋อ กี่บาทนะถือ
เอา ส่วน ที่นี่นะครับ เขาจะเตรียม ของคือเทียนไว้ให้เรานะครับ เขาจะเตรียมเทียนไว้ให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทียนรูป ไม่ต้องถ่ายไกล
มะนาว
เทียนรูปรูปอะไรวะ
มะนาว
รูปอะไร
มะนาว
รูปรูปมะนาวนะครับ
Okay.
ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรูป
หมู
ไม่ใช่ รูป
หมีอ่ะ
ตุ่น ตุ่นนะครับ รูปตุ่น ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นรูปหอยทากนะครับ
หอยทาก
คุณคิดยังไงกับหล่อเทียนครั้งนี้ครับ
อืมอืม ดีครับ
ส่วนนี้นะครับ ขอถ่ายใกล้ๆหน่อย จะถ่ายใกล้ๆ เออ ขึ้นมา ตอนนี้จะเป็นรูป
ดาว
ปลาดาวนะครับ ปลาดาว
ปลาดาว โอ้โหหอย
อันนี้จะเป็นหอยอะไรวะ
หอยหอยเม่น
หยิบหนึ่งได้สองนะครับ เป็นหอย หอย หอยอะไรวะ
หอยอะไรวะ
หอยอะไรไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้เป็นหอยที่ทะเลนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบนะครับ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบนะครับ นี่สวยมาก ต่อไปนะครับคือ รูปหนูนะครับ นี่ บอกเลยว่าครบเรื่อง
เกา หนูอะไร
ครบปีนะครับ หันไปทางกล้องครับ คุณพี่
สุนัขไม่ใช่เหรอ
ใครไปไกลๆหน่อยครับตากล้อง
สุนัขไม่ใช่เหรอ
ไหนวะ รูปหนูนะครับ หนู
หึ
หนูครับ คน อย่าเถียงผมหนู
สุนัข มีหาง
เองเองจับมาผิดละ
ขายาวๆนะ
เองจับมาผิดข้าหยิบตรงนี้ เองหยิบตรงนี้
หรอ
เออ
ไม่กูหยิบตรงนี้
เฮ้ย อย่าพูดคำหยาบ นี่นะครับ
ข้าหยิบตรงนี้
ได้ตรงนี้นะครับ ต่อไปรูปนี้นะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นรูปไก่นะครับ
นี่ไง
รูปไก่นะก็สวยงาม ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นรูปลิงนะครับ
ลิงจิ๊กเจ๊ก
นี่รูปลิง ลิงอะไรนะครับ
ลิงจิ๊กเจ๊ก
เรียกจริงๆนะครับ ชื่อนี้ ส่วน อันนี้นะครับ จะเป็น เป็นกวางนะครับ
กวางเรนเดียร์
กวางอะไรนะครับ
กวางเรนเดียร์
เดียเดินกวาง อ๋อ โอเค นี่นะครับ กวางเรนเดียร์ ต่อไปนะครับ ม้านะครับ ม้าอะไรครับ
ไม่รู้
ม้าไม่รู้นะครับ นี่นะครับ สวย ใครที่มาวัดมัชฌันติการามสามารถมาหยิบม้าไม่รู้มาใส่ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ
ใส่
ตรงนี้เขาจะอย่าเพิ่ง ตรงนี้เขาจะตั้งไฟอ่อนไว้นะครับ เขาจะตั้งไฟอ่อนไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งใส่ ฟังไว้ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรูป รูปงูนะครับ
อ๋องู
นี่ครับรูปงู
งูครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งูอะไรครับ
งูงูเหลือมครับ
ใช่ครับ ส่วนอันนี้นะครับ คืออะไรครับ
อันไหน
อันนี้ครับ
พญานาคครับ
อันนี้คือ พญานาคอะไรครับ
พญานาคครับ ไม่รู้
นี่นะครับ
รู้แค่
รูปพญานาคนะครับ สวยนะครับ
ข้ารู้แค่พญานาค
ต่อไปนะครับ รูปอะไรครับ
เสือครับ
นี่นะ เสืออะไรนะครับ
เสือโคร่งครับ เสือดาว เสือดาว
เสือดาวครับ
ไม่ใช่เสือโคร่งเฮ้ย
Okay.
ต่อไปนะครับ คืออะไรครับ
กระต่ายครับ
กระต่ายอะไรครับ
อืม
กระต่ายอะไรครับ
อืม ไม่รู้ครับ
กระต่ายไม่รู้ อ๋อครับ แล้วก็จะมีอีก อย่างอันสุดท้ายนะครับ
พอแล้ว
อันนี้คืออะไรครับ
ครับนะครับ คืออะไร
อันนี้ก็จะเป็นวัวนะครับ วัวหรือว่ากระทิงนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้า คุณเกิดปีไหน คุณก็ต้องมาหยิบตรงนี้นะครับ ถ้าผมสมมติว่าผมเกิดปีขานนะครับ ผมเกิดปีขาน ผมก็ต้องจับปีขานมานะครับ
เกิด
เพื่อเอามาลงหม้อนี่นะครับ นี่นะครับ อ๋อกู นี่นะครับ เอามาใส่นี่นะครับ ไม่ต้องไกล
Okay.
อืมตัวไม่ใช่
บางคนก็สามารถเอามาใส่นี่ได้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ มา ใส่ตรงนี้นะครับ ถ่ายดีๆ
โอเค
ถ่ายดีๆ ถ่ายไกลๆ ถ่ายให้มานะนะ
เฮ้ยตรงนี้
นี่นะครับ
โทษนะครับ
นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะพาไปเก็บภาพ บรรยากาศที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศกันเลย ไป
กินอันนี้ก่อนไหม
เดี๋ยว สมโจ้ย
กำลังร้อนเลยเนี่ยสามารถใช้ได้
บนบูรีว่า
ว้าวแววดูนะมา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 
จริงแป้งโรตีโคตรอร่อยอะพี่
พูดอะไร
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
ขอบคุณครับ สมโจ้ย